สวัสดีค่ะ มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ นี่หล่อนอย่าบอกนะว่าหล่อนก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
นี่ หล่อนคิดเหรอ ว่าเขาจะรับคนอย่างหล่อนเข้ามาทำงานอะ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนะ มองครั้งแรกนึกว่าตัวอะไร
ทำไมล่ะคะ ทำงานเขาวัดกันที่ความสามารถไม่ใช่เหรอคะ
มันก็จริง แต่เขาคงไม่รับคนไม่ประหลิ่มผิดเพศอย่างหล่อนเข้าทำงานนะ ผู้หญิงก็ไม่ใช่ ผู้ชายก็ไม่เชิง ถ้าให้เลือกระหว่างหล่อนกับฉันแล้วเนี่ย เขาเลือกฉันแน่นอนอย่าง
ค่ะ
นี่ลุง มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ คุณสองคนก็มาสัมภาษณ์งานเหรอครับ
ใช่ ลุงคิดว่าลุงจะสัมภาษณ์งานผ่านเหรอ แก่ขนาดนี้แล้ว อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน่าจะดีกว่านะ งานแบบนี้อ่ะ ปล่อยให้วัยรุ่นที่จบใหม่เขาทำน่าจะดีกว่า
คือจริงๆมันเป็นความใฝ่ฝันของผมเลยนะครับที่อยากจะทำงานในออฟฟิศสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
อ๋อเหรอ งั้นก็ขอให้ผ่านนะ แต่คงยากอะนะ ก็คงรู้ตัวเนาะว่ายังไงก็คงไม่ผ่านอะ มองทำไมอีกกระเทย แปลกเว้ยวันนี้เจอแต่คนแปลกๆ
ทุกคนคะ เตรียมเอกสารพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมก็พร้อมแล้วครับ
นี่ลุง ฉันก็นึกว่าลุงกลับบ้านไปแล้ว ยังหน้าด้านกลับมาอีกเหรอ ฉันว่าลุงกลับบ้านไปเถอะเสียเวลาเขา ไปกลับบ้านไป ไป
เอ่อ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าห้องสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
ใครฉัน
เชิญค่ะ
นี่ลุง ลุงบ้าหรือลุงโง่กันแน่เนี่ยนั่นมันที่นั่งท่านประธานลุงจะไปนั่งทำไมมายืนตรงนี้มาโง่จริงๆเลยนะบอกให้กลับบ้านไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ไม่ไป
ขอโทษนะคะ นี่คุณโอ๊ตประธานบริษัทพี่น้องกันค่ะ
ประธานบริษัทพี่น้องกัน สวยแล้วกู เอาไงดีวะ คุณโอ๊ตคะ
ผมขอดูเรซูเม่คุณหน่อยสิ ตกลงผมรับคุณเข้าทำงานครับ
จริงนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เออคุณโอ๊ตคะ คุณโอ๊ตยังไม่ได้สัมภาษณ์ฉันเลยนะคะ นี่ รีซูเม่ของฉันค่ะ
คงไม่ต้องดูคงไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วล่ะ แค่มารยาททางสังคมคุณยังไม่มีเลย คุณจะมาเป็นผู้ช่วยผมได้ยังไง ผมเนี่ยต้องออกงานสังคมทุกวัน ต้องคุยกับผู้บริหารทั้งนั้น ผมคิดว่าคุณไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้หรอก
ถ้าฉันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้แล้วอีกกระเทยคนนี้มันเหมาะสมตรงไหนคะ คุณเอาอะไรมาตัดสินว่าฉันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ทั้งๆที่คุณไม่ได้ดูประวัติการทำงานของฉันเลยด้วยซ้ำ
เอาอะไรมาตัดสินน่ะเหรอ พฤติกรรมของคุณไง มันทำให้ผมได้รู้ได้เห็น ว่าคุณเป็นคนยังไง จำไว้นะ ค่าความเป็นคนของเราทุกคนเท่ากัน แตกต่างกันก็แค่หน้าที่การทำงานเท่านั้น ตัวคุณเองคุณไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหน ฉะนั้น คุณอย่าเที่ยวไปดูถูกใคร ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาแบบไหนแต่งตัวยังไง หรือเป็นเพศไหน เขาก็เป็นคนเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ
เอ่อ คุณโอ๊ตคะ ฉันขอโทษนะคะ คุณโอ๊ตให้โอกาสฉันได้ไหมคะ ฉันฉันเข้าใจแล้วค่ะคุณโอ๊ต
โอกาส มีไว้ให้สำหรับคนที่เหมาะสมเท่านั้น เชิญครับ
ได้ คนเก่งๆอย่างฉันทำงานที่ไหนก็ได้ ฉันไม่ง้อพวกแกหรอก
บริษัทพี่น้องกันยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ อุ๊ย
เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับ
ค่ะคุณโอ๊ต